สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ยูเคอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ข่อยอยู่ไสวะติข่อยนั่งอยู่ในรถเด้อพี่น้องค่ะข่อยนั่งอยู่ในรถ <laughs> พ่อใหญ่สิพาข่อยไปไสข่อยก็บ่ฮู้คือกันค่ะ เดี๋ยวมาถามพ่อใหญ่เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ Where we going today, darling?
We're going to Chinatown.
ไปไชน่าทาวน์ค่ะพี่น้องค่ะ ไปไชน่าทาวน์อ่าเข้าเมืองค่ะมื้อนี้มื้อนี้บ้านนอกเข้ากรุงค่ะพี่น้องค่ะ ไปเมืองแมนเชสเตอร์ค่ะ ไปหาซื้อเสบียงค่ะพี่น้องเสบียงเบิดแล้วเสบียงเบิด ไปหาซื้อเสบียงค่ะพี่น้องค่ะ ไว้หน้าข่อยคือขาวแต่พี่น้อง <laughs> หน้าข่อยคือขาวเกินจริงแต่พี่น้องค่ะ โอ้ยกล่องคือหลอกตาข่อยแท้บัดติ พ่อใหญ่เก็บพุงหน่อย เบลลี่ เบลลี่ <laughs> เก็บพุงด้วยนะคะ เก็บพุงด้วยนะคะ <laughs> เก็บพุงเวลาเวลากล้องมาใช่ไหมคะพี่น้องคะ ติดไฟแดงอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะพี่น้องคะ ขับไปคุยไปด้วยค่ะเด้อขับไปคุยไป เดี๋ยวเห็นอีหยังก็สิให้เบิ่งข้างทางไปค่ะพี่น้อง เด็กหน่อยยังบ่ทันเลิกโรงเรียนนะคะเด็กหน่อยยังบ่ทันเลิกโรงเรียน อันแต่ว่า แม่สมศรีต้องเฮ็ดเวลาค่ะพี่น้องฟ้าวไปฟ้าวไปซื้อของ แล้วก็ต้องฟ้าวกลับมากลับมาอหย่างมาตีกลับมาให้ทันเด็กหน่อยเลิกโรงเรียนค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาต้องไปรับเขาอยู่โรงเรียนค่ะพี่น้องค่ะ เลิกงานมากกับแลนตำเลยค่ะพี่น้อง เลิกงานมาแล้วฟ้าวเปลี่ยนชุด พอพอดีพ่อใหญ่เพิ่นมี plan เพิ่นมี plan ว่าหยังมาติ พอเดี๋ยววันเสาร์นี่พ่อใหญ่เพิ่นสิไปสเปนค่ะพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นสิไปสเปน เพิ่นก็เลยพามาซื้อเสบียงไว้ก่อนเพราะว่าเพิ่นสิไปเกือบสองอาทิตย์เนาะแม่สมศรีก็สิอยู่กับลูกค่ะ เก็บพุงด้วยพ่อใหญ่ เก็บพุง <laughs> หยอกพ่อใหญ่ไปค่ะพี่น้องค่ะ เก็บพุงด้วย อันพ่อใหญ่เพิ่นสิไปสเปนกะกะ กะจ้างว่าล่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่พุ่นอยู่บ้านอยู่สเปนนั่น สระว่ายน้ำที่เฮาเฮ็ดหรือที่เฮาเฮ็ดไว้น่ะมันบ่ทันได้แล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยสิไปกับลูกชายใหญ่เพิ่นค่ะ งวดนี้เพิ่นไปสองคน เพิ่นก็ชวนแม่สมศรีเด้อค่ะเด้อแต่ว่าแม่สมศรีบ่ไปเด้อค่ะเด้อ <laughs> บ่ไปค่ะ ก็เลยสิอยู่กับลูกอยู่นี่ค่ะ ให้พ่อใหญ่ไปกับลูกชายเพิ่นสองคนพุ่นละเกือบสองอาทิตย์ค่ะ แม่สมศรีก็สิตาเหลือกค่ะพี่น้องอยู่กับลูกบัดตานี้ เทิงลูกสิไปโรงเรียนเทิงแม่สมศรีเฮ็ดงาน เทิงแลนหับลูกแลนส่งลูกว้ายมาเบิ่งกันเด้อบัดตานี้คือสิม่วนกุบเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ คือสิม่วนกุบ ติดไฟแดงอีกแล้วค่ะ ติดไฟแดง บ่ปากบ่เว้าเนาะพ่อใหญ่ข่อยนี่เจ้าเป็นใบ้บ่เฮ้ยเจ้าคือบ่ปากบ่เว้าเจ้าสิกินอีหยังมื้อนี้ What you want to eat today? สิกินอีหยังเนาะอยากกินอีหยังบ่ปากบ่เว้าเด้คือซ่องบ่ปากบ่เว้าคือซ่องเงียบๆแท้บัดนี้เฮ้อพี่น้องค่ะเออขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องขับรถไปกล้องก็สิสั่นไปจักหน่อยพ่อใหญ่ข่อยพาสิ่งเด้อมื้อนี้อย่าว่าเด้อนี่พ่อใหญ่ข่อย สิ่งปานอันวัยรุ่นเด้หนุ่มเหลือน้อยบัดติหนุ่มเหลือน้อยหนุ่มเหลือน้อยใกล้สิถึงแล้วค่ะพี่น้องคะใกล้สิถึงแล้วโอ้ยยังบ่ทันได้แนะนำเนาะพ่อใหญ่ชื่ออีหยังเนาะแล้วสิมาถาม ชื่อว่าอะไรคะพ่อใหญ่คะอยู่ชื่อว่าอะไรคะอยู่ชื่อว่าอะไรคะผมชื่อว่า
Yeah, Rum, Roy.
ผมชื่อว่า you have to introduce yourself.
My name is Roy.
เพิ่นชื่อว่ารอยค่ะรอย
Puncture Roy.
รอยรอเรือออ่างยอยักษ์ค่ะ อันนี้แหละค่ะ สามี สามีของแม่สมศรีค่ะ เพิ่นก็เป็นสารถีพาขี่รถเข้าไปในเมืองค่ะมื้อนี้ไปหาซื้อของ ขี่ไปนำคุยไปนำเด้อค่ะ เด้ออย่าเวียนหัวเด้อค่ะ อย่าเวียนหัวเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ชีวิตแม่สมศรีเด้อค่ะ เด้อก็บ่มีอีหยังหลายแต่ละมื้อว่าติถึงแลนเฮ็ดงานถึงแลนอันแลนรับลูกแลนส่งลูกจากโรงเรียน กลับมาบ้านก็ฟ้าวมาเฮ็ดกับข้าวนี่แหละค่ะ แป๊บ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 ก็ถึงเวลานอนแป๊บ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 ก็ถึงเวลาตื่นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่บ่พอเด้อพี่น้องบ่พออีหลีเด้อยากอยากให้มีอยากมีเวลาเพิ่มเด้อพี่น้องค่ะอยากอยากให้มีเวลาเพิ่มบัดติพุ่นเด้อค่ะศิลศิลปะอันกำแพงพี่น้องเบิ่งเด็กน้อยวัยรุ่นเขาอัน เขาหาอันสเปรย์มาฉีดกำแพงเลยพี่น้องค่ะอยู่เมืองอังกฤษกับบ่ว่าเด้อค่ะ เด้อพุ่นแล้วค่ะน้ำสองข้างทางนี่เพียบเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ อันเคินมาอีหยังพวกมือบอลเนาะเอาให้มันแล้วซะเถอะเนาะแม่นบ่คะพี่น้องค่ะ หาสเปรย์มาฉีดอัน เขาเฮ็ดกำแพงไว้ให้สวยๆงามๆก็ไปเอาสเปรย์ไปฉีดนะคะเห็นอีหยังกะเว้าไปเลยค่ะยายสมศรีบัดติใกล้สิฮอดแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะใกล้สิฮอดแล้วเอามันหยังเนาะบัดตอนนี้เนาะมากันสองเฒ่าอะค่ะมื้อนี้พ่อใหญ่เฒ่ากับยายสมศรีมากันสองคนค่ะ มีเวลาอัน มีเวลาชั่วโมงครึ่งเด้อค่ะพี่น้อง มีเวลาชั่วโมงครึ่งต้องฟ้าวเร่งนำเด้อค่ะ อันนี้เฮากำลังผ่านอันสถานี สถานีรถไฟเก่า Yeah, that is the train station over there, the old train station, the one what we pass here.
Yeah, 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 yeah.
อันสถานี
The first one in the world, that.
สถานีรถไฟเก่าแห่งแรกของของโลกค่ะพ่อใหญ่บอกว่า สถานีรถไฟ is that train or tram?
Train.
Train.
รถไฟ
รถไฟสถานีรถไฟเก่าและเป็นแห่งแรกของโลกค่ะพี่น้องค่ะที่ผ่านมาบางหันค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นบอกค่ะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าแม่นหรือบ่แม่น ก็เลยเชื่อกะเชื่อสามีไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลเด้อพี่น้องค่ะอันสะเพิ่นบอกว่าสถานีสถานีนั่นตอนนี้เขาเลิกใช้ไปแล้ว เขาเลิกใช้งานไปแล้วค่ะ แต่แต่เขายังอนุรักษ์ความเป็น ความเป็นสถานี ความเป็นสถานีของรถของรถไฟเก่าไว้ให้เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้อง แต่เขาโดนๆเที่ยเขาจังสิเปิดให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เขาบ่ได้เปิดตลอดหรือเขาบ่ได้เปิดทุกมื้อค่ะ เขาจะเปิดช่วงวันสำคัญช่วงเทศกาลอหย่างสี่เฮากะ เปิดให้อ่าเปิดให้ประชาชนเขาไปเบิ่งนะคะเด้อ แต่ว่ามาอยู่นี่อัน มาอยู่อังกฤษจะสิบสี่ปีแล้วยังบ่ทันได้เคยเข้าไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ ใกล้จะถึงเมืองไชน่าทาวน์แล้วค่ะใกล้จะถึงเมืองแมนเชสเตอร์แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในเมืองแล้วรถติดเนาะค่ะเด้อ นี่ค่ะ สถาปัตยกรรมบเตอันสมัยโรมันค่ะ บ้านเมืองเขากะสิ สลับไปเทิงอาคารใหม่อาคารเก่าเขาก็ยัง อนุรักษ์อาคารเก่าไว้อยู่นะคะ พี่น้องค่ะอ่าอีหยังที่เป็นว่าเป็นอ่า เป็นสัญลักษณ์ หรือว่าเป็นอีหยังเป็นอาคารที่สำคัญสำคัญค่ะ พี่น้องค่ะ เขาก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่อัน เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นโทรศัพท์ ตู้โทรศัพท์ใดล่ะ ตู้โทรศัพท์ค่ะพี่น้องค่ะ ตู้โทรศัพท์บัดนี้ ตู้โทรศัพท์เห็นบ่คะสีแดงๆนั่น เหมือนแบบว่าเอามาว่างประดับประดับเป็นเอกลักษณ์เป็นเอกเป็นเอกลักษณ์ ตู้ตู้นี้เป็นเอกลักษณ์ ใครที่มาบัดนี้ใครที่มาที่อังกฤษหรือว่ามาที่ลอนดอนหรือว่ามาเมืองไหนของอังกฤษ ก็ต้อง <laughs> ไปถ่ายรูปกับ ตู้โทรศัพท์สีแดงๆนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งค่ะ ที่ทุกท่านที่มาแล้ว ถ้าไม่ได้ถ่ายรูปเหมือนจะว่าเหมือนว่าเรามาไม่ถึงใช่ไหมคะพี่น้องคะอันเห็นบ่ค่ะสิมีรูปคล้ายๆเป็นอัน อยู่ตั้งเทิงตัวค่ะเขาเอิ่นว่าเป็นอ่าเป็นมงกุฎค่ะ เป็นมงกุฎของของพระราชินีเขาเนาะ ของพระราชินีควีนควีนอลิซาเบธที่สองบัดนี้ ขับรถไปนำคุยไปนำเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะใกล้สิฮอดแล้วค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ข่อยคือเจ้าคือขี่รถตกหลุมดีแต่พ่อใหญ่ บอกว่าให้เก็บทองให้เก็บทองให้เก็บทอง เอาเอาเอาอย่าฝ่าเวียนหัวเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าแม่สมศรีสิได้อีหยังแน่ไปไชน่าทาวน์มาสิได้อีหยังแน่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ขอบคุณค่ะ Thanks for watching. See you soon, guys. Bye.